祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日。
เราชื่อเปรมนะ ยินดีที่ได้นั่งด้วย นายอ่านถึงบทไหนแล้วหรอ
บทที่3นะ
เดี๋ยวฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งนายที่หอก็ได้ เราอยู่หอเดียวกันนี่
ไม่เป็นไร ฉันเดินกลับเองได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันอยากมาส่งน่ะ
ตัวนายนิ่มจัง
เดี๋ยววันนี้ ฉันเดินกลับกับนายนะ
อ้าว แล้วมอเตอร์ไซค์ของนายนะ
วิ่งเร็ว
ไม่มีอะไร
มีผึ้งตามเรามา ฝนตกนี่ นายชอบตอนฝนตกไหม
ฉันไม่เคยชอบฝนหรอก แต่ถ้ามีนายอยู่ข้างๆ มันก็ไม่แย่เท่าไหร่เลม ฉันไม่ได้คาดหวังให้นายรู้สึกเหมือนกัน คือ ฉันปวดท้องน่ะ เดี๋ยวฉันมานะ สงสัยอากาศน่าจะหนาวไป
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ ดิน คือ ฉันชอบนายนะ ฉันไม่รู้ว่านาย จะรู้สึกเหมือนฉันหรือเปล่า
ฉันรู้ตัวมาสักพักแล้ว ว่ามีใครเข้ามาในช่วงเวลาแห่งความเหงาของฉัน ทำให้ฉันไม่เหงาอีกต่อไป ฉันอาจไม่เก่งเรื่องความรู้สึก ฉันอาจไม่เก่งเรื่องพูดตรงๆ ฉันอาจไม่เก่งเรื่องพูดคุยหรือสื่อสาร แต่ ฉันก็ชอบนายเหมือนกัน ชอบมากเลยแหละ เลม ตอนนี้เรา เป็นอะไรกันหรอ
แล้ว เป็นอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ งั้น เราเป็นแฟนกันแล้วนะ ไหนๆเราก็เป็นแฟนกันแล้ว ย้ายมานอนห้องเดียวกับฉันไหมล่ะ
ไม่เป็นไรดีกว่านะ
เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนายอาบต่อฉันนะ นายไปอาบต่อได้
ทำไมนาย ไม่ไปแต่งตัวล่ะ
เรามา นอนกันไหม
ฮะ ดูสิ ทำไมนายให้ฉันใส่ชุดนี้ล่ะ
ก็ชุดมันน่ารัก เหมือนนายไง
เรากลับห้องกันดีกว่า ซวยแล้ว ประตูล็อก ทำยังไงกันดีอ่ะ
อย่างน้อยใส่ชุดนี้ ก็ไม่โดนยุงกัดอะนะ
ไม่กัดตัว แต่จะกัดหน้านะสินาย
ฉันมีวิธีนะ แล้วก็ ทำแบบนี้ไง